สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะให้ทุกคนอ่านให้นะคะล้อเล่นนะคะวันนี้นะคะ น้องชมี่นะคะ ก็จะมา คำในชีวิตประจำวันนะคะ มาตาไม่กดนะคะ ได้ยินไหมคะ มาตาไม่กดนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาค่ะนี่นะคะให้ทุกคนอ่านก่อนเลยนะคะ อ่านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้า อยากให้น้องทมี่อ่านต้องกดไลค์กด ไลค์ กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องทมี่กับพี่ทับทิมให้ถึง 5,000 ไลค์ด้วยนะคะน้องทมี่จะอ่านแล้วนะกดแล้วไปอ่านกันเลย น้ำพริกซิกแซก แขกยามความสุข บุคคลฝนตก ยกย่อ บริจาค หยักไย่ ไข่มุก สุขสันต์ บันทึก ลึกลับ จับฉลาก มากมาย หมวกผ้า พญานาค ภาคต้น ขนนก ปกคลุม ก้อนเมฆ เอกลักษณ์ ถักเสื้อ เชื้อโรค จบแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องทัมมี่จะอ่านให้ฟังอีกรอบนะคะทุกคนจะได้มีความรู้มากขึ้นนะคะถ้าทุกคนจำไม่ได้นะคะ ถ้าทุกคน2รอบยังจำไม่ได้นะคะก็3รอบก็ได้นะคะ ดูเอานะคะดูย้อนหลังเอานะ เริ่มเลยนะคะเอาใหม่นะคะ น้ำพริกซิกแซกแขกยาม ความสุข บุคคลฝนตก ยกย่อ บริจาค หยักไย่ไข่มุกสุขสันต์ บันทึกลึกลับ จับฉลาก มากมาย สายหมอก บอกเล่า เศร้าโศก โยกเยก เลขบวก หมวกผ้า พญานาค ภาคต้น ขนนก ปกคลุมก้อนเมฆ เอกลักษณ์ถักเสื้อเชื้อโรค จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องแทมมี่กับพี่ทับทิมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่องteera47 Channel คลิปกดกระดิ่ง กดช่องteera47ตรงนี้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งตรงนี้ กดกระดิ่งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กดช่องteera47ตรงนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you again.